สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับเป็นกลาง Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดูปิ่นโตนะครับ เอาไว้ ใส่อาหารเพื่อเดินทาง หรือเราจะใส่อาหารไว้ เป็นอาหารกลางวันเวลาเราไปทำงานนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ รู้กันดีอยู่แล้วว่าโควิดระบาดอย่างหนักทั่วประเทศไทยนะครับ การที่จะไปบริโภคตามร้านอาหารต่างๆ นั้นช่วงนี้เขาก็จะงด นะบริโภค ที่ร้านนะงดทานที่ร้าน ให้ซื้อ ใส่ถุงใส่ห่อกลับบ้านกัน ทีนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำมันเองเลยทำกับข้าวนะครับ ใส่ปิ่นโตไปทานเป็นมื้อกลางวันนะครับ หรือเป็นมื้อเวลาเราเดินทางกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวนี้ กันนะครับ ว่าปิ่นโตชุดนี้ มีอะไรดีนะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกัน ว่าข้างใน ดูในกล่องกัน ชั้นแรกเขาก็จะนี่ ใส่ถุงมา ในกล่องก็ไม่มีอะไรละ มีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงดูกันนะดูภายนอกถุงก่อนนะ เนี่ยมันจะมีเป็นสายคล้อง ไว้สำหรับสะพายก็ได้หิ้ว ก็ได้เนี่ยมีที่หิ้ว นะครับมีที่หิ้ว มีสายคล้องสะพายได้ ด้านข้างตรงนี้จะมีกระเป๋าเล็กๆเอาไว้ใส่ อะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆได้นะ จะเป็นผ้าอะไรอย่างเงี้ย กระดาษชำระทิชชู่อะไรเนี่ยใส่ได้ เล็กๆน้อยๆช้อนส้อมใส่ได้ไหมใส่ได้นะมีกระเป๋า ด้านหนึ่งตรงนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นซิปแล้วก็จะเป็นหูรูด ทีนี้ถ้ามันเป็นแค่หูรูดเนี่ย เราก็จะดึงเข้าดึงออกลำบาก เขาก็จะทำเป็นซิปตรงนี้มา เพื่อความสะดวกในการหยิบเข้าหรือหยิบออก ก็ทำมา ห่อมามิดชิดดีนะ ใส่มาเป็นชั้นเป็นชั้นข้างใน มีอะไรแถมอีกบ้างนี่มีของแถม ข้างในก็จะเป็นช่องสำหรับเก็บ น่าจะเป็นช้อนตะเกียบนะคิดว่าก็ไม่มีอะไรแล้วข้างใน นะครับไม่มีอะไรแล้ว แยกไว้ก่อน ใส่ถุงมาเรียบร้อยดีนะครับ หน้าตาสวยงามกล่องเก็บตะเกียบแน่นอน นี่ตะเกียบนะไม่ใช่ช้อนนะตะเกียบอย่างเดียว เนื้องานเป็นพลาสติก เกรด C นะไม่ใช่ดีมาก นะแต่กล่องเนี่ยจะดีกว่าตัวตะเกียบอีกนะ ตัวเปิดมาตะเกียบก็ธรรมดานะ หรือเราจะดัดแปลงเอาตะเกียบที่บ้านของเรามาใส่แทนก็ได้กล่องเขาก็น่ารักดีนะเล็กๆมีที่เหน็บ ใส่ถุงมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ฝามีตัวล็อกนะ ฝาปิ่นโตมีตัวล็อกสองข้าง ไม่มีหูหิ้วนะตัวปิ่นโตไม่มีหูหิ้ว ด้านนี้ใส่ แบ่งใส่ข้าวได้นะครับใส่ข้าวได้ในกรณีที่ ทานสองคนนะแบ่งใส่ข้าวได้ ชั้นแรก เป็นกระปุก มีฝาที่ค่อนข้าง เหนียวนะเหนียวแน่น แล้วก็ตัวฝาเนี่ยเป็นวัสดุ ซิลิโคนนะ ค่อนข้างดีเลยเกรด A เลยแหละ แล้วก็ ตัวกระปุกตัวนี้ก็เป็นพลาสติกเนื้องาน ค่อนข้างดีมากๆนะเกรด A เลย เหนียวมากเดี๋ยวเรามาลองใส่น้ำกันทีหลังนะดูว่า ตัวนี้ใส่น้ำพริกอ่ะดูว่าจะรั่วไหมถ้าใส่น้ำพริกประเภทน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้าอย่างนี้นะที่เป็นน้ำมันจะรั่วไหม นะตัวนี้ก็เหมือนกันเหนียวมากตัวนี้ก็อีกขนาดหนึ่ง ใหญ่ขึ้นมากว่าเมื่อกี้นิดนึง เนี่ยเปรียบเทียบให้ดูเลยซ้อนกันได้ นะซ้อนกันได้ ใส่แกงนะใส่ข้าวใส่แกงที่เป็นน้ำ จะเป็นแกง ต้มยำแกงส้ม อะไรเนี่ยใส่ได้หมดนะ ค่อนข้างที่จะ กระชับกระทัดรัดแล้วก็รู้สึกว่าแข็งแรงดีมาก ชั้นที่2แล้วนะ ชั้นนี้เป็นชั้นใส่ข้าว จะเป็นตัวหมุนล็อก อันนี้คือล็อกปิด เห็นสามเหลี่ยมเล็กๆไหมฮะ ถ้าหมุนมาตรงขีดนี้คือล็อกหมุนไปอีกขีดหนึ่งตรงนี้ คือเปิดปลดล็อกมันจะมีภาษาญี่ปุ่นเขียนตรงนี้นะ เปิดออกมา มันจะเป็นฝาล็อกนี้ก็ไว้ใส่ข้าว ข้าวที่เราอัดมาตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแบ่งใส่ตรงฝาปิ่นโตเนี่ย แล้วก็ทาน2คนได้นะ อันนี้สำหรับทาน2คนได้คนเดียวก็ได้2คนก็ได้ นี่ชั้นนี้ใส่ข้าวแล้วก็อีกชั้นหนึ่งข้างล่าง ตัวนี้ เป็นฝาหมุนเกลียวนะ มีซีลยาง เชื่อว่าตรงเนี้ย น่าจะเป็นชั้นที่ไว้ใส่พวกซุปนะ ของที่เป็นกับข้าวที่เป็นประเภทน้ำเป็นน้ำนะ โดยเฉพาะเลย อันเนี้ยรับรองเลยว่าไม่รั่วแน่ เพราะมีซีลยาง ซีลยางของเขาดูแล้วเนื้องานดีมากนะ ใช้วัสดุที่ดีมากๆ ทั้งฝาทั้งตัว ปิ่นโต เนี่ย เป็นเนื้องาน พลาสติกนะ เกรด A อย่างดี ฝาเกลียวหมุนค่อนข้างแข็งแรงนะครับ 4 ชั้นด้านในตัวนี้ เนื้องานด้านในตัวนี้เป็นสเตนเลส นะ สเตนเลสเคลือบ แล้วไม่รู้ว่าระหว่างเนี้ย มันมีกี่ชั้น แต่เท่าที่ผมดูใน รูปตัวอย่างนะที่ทางร้านเขาโฆษณาเนี่ย มันจะมีซ้อนกันนะมี วัสดุซ้อนกันค่อนข้างหลายชั้นอยู่นะ แต่เราไม่สนใจตรงนั้นนะสนใจตรงว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บความร้อนได้นานแค่ไหนอย่าง 6 โมงหรือ 7 โมงเช้าก่อนไปทำงานเนี่ยเราเตรียมกับข้าว ซื้อแกงมาหรือทำกับข้าวใส่ปิ่นโตพวกนี้ในชุดพวกนี้ แล้วเราก็ จัดใส่ลงไปนะครับ ของร้อนๆแกงร้อนๆข้าวสวยร้อนๆนะแล้วก็จะเป็นกับข้าว นะแล้วก็เป็นน้ำพริกหรือของแห้งเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ครอบปิดตรงเนี้ย สำคัญคือว่า มันเก็บความร้อนตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงมื้อเที่ยง หรืออาจจะเลยไปจนถึงบ่ายโมงนะบางคนอาจจะเลทเวลาเป็นเที่ยงครึ่งบ่ายโมงมันยังร้อนหรือเก็บอุณหภูมิความร้อนเนี่ย ได้ดีอยู่ไหมอันตรงนั้นสำคัญกว่าวัสดุอะไรตรงนั้นเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำ มาให้เราแบบไหนแต่ที่เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรา ได้ทดลองใช้แล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูว่าใส่อาหารเป็นยังไง ใส่ของที่เป็นน้ำมันจะหกไหม โดยการทดสอบง่ายๆเดี๋ยวเราน้ำมาใส่ดูนะครับว่ามันจะหกไหมถ้าน้ำไม่หกใส่กับข้าวที่เป็นแกงนะ ที่มีน้ำ บนเนี่ยไม่หกแน่นอน ซึ่งมันก็จะสะดวกในการพกพาเพราะว่าตรงเนี้ยเราไม่มีหูหิ้วก็จริงแต่เขาจะให้ถุงมา หิ้วได้สะพายได้ซึ่งก็จะสะดวกนะแล้วมันก็จะเป็นการห่อหุ้มตัวปิ่นโตด้านนอกเนี่ยอีกชั้นหนึ่งด้วย ก็จะดู แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ดูทะมัดทะแมงแล้วก็สะดวกคล่องตัวขึ้นนะครับกับราคา 1,600 กับอีก10 บาทใน Lazada นะ ลองหาดูเพื่อนๆตามร้านต่างๆใน Lazada เนี่ย ผมจะไม่ค่อยสนใจเรื่องของ ร้านค้าสักเท่าไหร่ว่าเป็นร้านไหน แต่ผมจะดูตรงที่ว่าถ้าร้านไหนมีรีวิวเยอะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะๆ ก็หมายความว่ามีคนซื้อใช้แล้วก็ เขาค่อนข้างพอใจ เขาเลยมารีวิวในแง่ที่ดีนะ เยอะ เราก็เลือกซื้อร้านนั้นนะ มันมีหลายร้าน พิมพ์หาใน Lazada ว่า ปิ่นโตสุญญากาศ เดี๋ยวมันก็มาให้เลือกหลายรูปแบบ แต่ตัวนี้ที่ผมซื้อตัวนี้ ขนาดผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่น่าจะเป็น 2.3 ลิตร นะ 2.3 ลิตร หรือพูดง่ายว่า 2 ลิตรนั่นแหละนะ <coughs> เนี่ยตามรูปเลยใส่ข้าว ใส่ต้มใส่แกงใส่ของแห้งใส่ผลไม้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดู โอเค เดี๋ยวเราลองใส่น้ำดู ตอนนี้เอาน้ำเตรียมแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่น้ำดู ทดสอบทุกชั้นเลยนะ ว่าสามารถ ป้องกันน้ำหกได้ไหม เอาชั้นนี้ก่อนที่ผมตั้งใจว่าชั้นเนี้ยเราใส่น้ำพริก เพราะมันเล็กๆนะลองดูนะว่าน้ำจะหกไหม น้ำพริกกะปิอร่อยอร่อยหรือว่าน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแมงดาหอมๆนะกดปิดให้สนิทแล้วลอง ทำดูเลย เขย่าด้วย ไม่มีไหม เห็นดีเปล่า อันนี้ผมเขย่าเลยนะ ไม่มีเลยนะ โอเค ชั้นที่หนึ่งผ่าน ชั้นที่สอง สมมุติว่าเป็นเราใส่พะโล้นะแกงส้มนะ หรือต้มยำก็ได้ ใส่ดู เรามาดูกันว่า ถ้าเป็นแกงนะ ถ้าเราใส่น้ำหกใส่แกงก็หกอะครับ แต่ถ้าใส่น้ำแล้วมันไม่หก อันนี้ที่เปียกนี่คือ เราโดนมันเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เราเทน้ำโดนขอบขอบ มันอาจจะมีน้ำนิดนึง ไหม นิดนึง นิดนึง แต่มันอาจจะเป็นน้ำที่ค้างอยู่ตรงที่ตอนผมเทก็ได้ เพราะว่าถ้ามันออกจริงมันต้องออกเยอะกว่านี้นะ แต่ถึงเวลาจริงๆคงไม่มีใครมาเขย่าปิ่นโตเล่นอย่างนี้หรอกนะ ออกไหม ต้องปิดให้สนิทนะข้อแม้เราต้องปิดให้สนิทถ้าเราปิดไม่สนิทเนี่ยมันหกแน่นอนอันนี้เมื่อกี้ผมกดยังไม่สนิทดีอันนี้กดสนิทแล้ว ไม่ออกนะ โอเคถือว่าผ่าน ชั้นนี้เราใส่ข้าว นะเราใส่ข้าว เดี๋ยวเรามาทดสอบตรงนี้ก่อน ชั้นนี้ที่เป็นฝาเกลียว เดี๋ยวจะเอาน้ำจากตรงเนี้ย เทใส่ไป ดูซิว่า จะหกไหม ซึ่งตัวนี้มีซีลยางด้วยนะ โอ้โห ยาวเลยฮะ ไม่มีเล็ดลอดออกมาเลยนะน้ำ ไม่หกเลยสักหยดนะซีลยางเขาดีมากๆมาทดสอบตัวนี้อีกทีหนึ่ง ชั้นที่ใส่ข้าวนะ ว่าเราลองใส่น้ำดู ลองใส่น้ำดู ล็อก อันนี้หกนะครับ น้ำเต็มเลยเห็นไหม อันนี้เราใส่ข้าวนะใส่ของที่เป็นน้ำไม่ได้นะชั้นที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็น ฝาล็อกเนี่ย ใส่ของที่เป็นน้ำไม่ได้นะหก แต่ถ้าเราไม่ไป อย่างเงี้ยมันก็ไม่หกหรอกเนาะแต่เราก็ป้องกันไว้ก่อน พยายามใส่ของแห้งๆพวกข้าว แต่3ชั้นที่เหลือพวกเนี้ย3ชั้นที่เหลือพวกเนี้ย ไม่มีการว่าใส่น้ำแล้วก็หกเลยเพราะนั้นเราใส่แกงได้แน่นอนนะครับการันตี คุ้มไหมกับราคา 1,610 บาท สำหรับผม มองว่า อาจจะแพงไปนิดนึง นะแพงไปนิดนึง แต่ คุณภาพดีไหม ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค นะสำหรับ1คนหรือ2คนในการเดินทางนะถือว่าโอเค รับได้แต่ว่าราคาผมว่า 1,690 บาทเนี่ยแพงไปนิดนึงนะแต่คุณภาพดีไหมดีคุณภาพดีมาก คุณภาพดีมาก โอเคนะครับ วันนี้เราก็ มารีวิวให้ดูปิ่นโตสุญญากาศนะที่สั่งจาก Lazada มาตัวนี้ ผมให้ผ่านในเรื่องของคุณภาพนะ ผมให้ผ่านในเรื่องของคุณภาพ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำร้อนดูครับ ว่า เห็นควันไหม เรามาใส่น้ำร้อนดู ว่ามันจะเก็บความร้อนได้ดีแค่ไหน ตอนนี้นะครับเวลา 1 ทุ่ม ที่ผมรีวิวนะ 1 ทุ่ม 42 นาทีนะผมใส่น้ำร้อนตอน 1 ทุ่ม 42 นาที แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าผมจะมาเปิดดู นะเอามันทั้งคืนเลย เทน้ำร้อนใส่ สมมุติว่าเป็นแกงร้อนๆนะ สมมุติว่าเป็นแกงร้อนๆ เราทดสอบแบบนี้ ง่าย ไม่ต้องเอาแกงจริงๆมาใส่ ใส่น้ำร้อนเลย แล้วเราก็ปิดฝา ให้สนิท ชั้นนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะ ทุกครั้งนะต้องใส่ตามลำดับของเขา ชั้นนี้เป็น ใส่ข้าว ก็เหมือนกันนะผมจะลองใส่น้ำร้อนลงไป หมดพอดีใส่นิดนึง ดูสิมันจะพรุ่งนี้มันจะยังร้อนอยู่ไหม ครับล็อก เรียบร้อย ชั้นที่3ปิดให้สนิท นะครับ ถ้าเราปิดไม่สนิทเดี๋ยวผลการทดสอบเกิดไม่ตรงตามที่เรา คาดหวังไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปโวยวายเขาไม่ได้ว่าของเขาไม่เก็บความร้อนต้องปิดให้สนิท อุ้ยร้อน อุ้ย นะครับแล้วก็ปิดฝา ทิ้งไว้ทั้งคืน วันนี้วันที่14ตอนนี้ เวลา 6 โมงเช้านะครับ 6:22 นาที ที่เราใส่น้ำร้อนไปเมื่อคืนนี้ 1 ทุ่ม 22 ตอนนี้ก็ 11 ชั่วโมงนะ 11 ชั่วโมงละ คิดว่าคงไม่มีใครเตรียมอาหารกลางวัน 12 ชั่วโมงหรอกครับ อย่างมากก็ 6 ชั่วโมง เต็มที่เนาะ อันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าถ้าเก็บทิ้งข้ามคืนเนี่ย มันจะกักเก็บความร้อนได้อยู่ไหม ใส่มือลงไปน้ำเย็น นะใช้ไม่ได้ ชั้นที่2 กลายเป็นน้ำธรรมดาไปแล้วนะ ที่3ชั้นที่3นี้ยังอุ่นอยู่นะ น้ำยังอุ่นอยู่ แล้วก็ชั้นล่างสุด จับข้างนอกยังอุ่นๆอยู่เลย เป็นน้ำอุ่น น้ำอุ่นที่แบบค่อนข้างไปทางร้อน นะ ชั้นหม้อชั้นที่ใส่ข้าวเนี่ย น้ำอุ่น อุ่นที่ ค่อนข้างมาทาง เย็นนะแต่ก็ยังอุ่นอยู่แต่อันเนี้ยอุ่นแบบค่อนข้างร้อนซึ่งมันเป็นชั้นที่อยู่ข้างล่างสุด <coughs> ฝาเกลียวตัวนี้นะที่มีซีลยางเนี่ยอยู่ชั้นล่างสุด 10 2 11 ชั่วโมงนะ11 ชั่วโมงเต็ม น้ำยังอุ่นค่อนข้างร้อนอยู่ซึ่งอยู่ชั้นล่างสุด เอาเป็นว่า ถ้าเพียงแค่6 ชั่วโมงนะ6 ชั่วโมง ผมเชื่อว่าเก็บความร้อนได้ดีแน่นอนนะ พิสูจน์จากชั้นนี้ชั้นล่างสุดเนี่ย อุ่นค่อนข้างไปทางร้อน ถ้าเป็น6 ชั่วโมงเก็บความร้อนได้แน่นอนนะ ถือว่า ให้ผ่านนะอันนี้คือมื้อกลางวันนะครับครั้งแรกหลังจากที่ได้กระติกมา แล้วก็ ตอนเช้าประมาณ โมงครึ่ง 2 โมงเช้านะ 8 นาฬิกาเราได้ใส่ ข้าวกับข้าวไว้ ตอนนี้เวลา เที่ยง 36 นาที นะก็เป็นเวลา มื้อกลางวันเรามาเปิดดูว่า ตอนนี้ถ่ายมือเดียวนะ เปิดดูว่ายังร้อนอยู่ไหม อุ้ยยังร้อนอยู่เลย กี่ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่เช้าอ่ะ4 ชั่วโมงแล้ว4 ชั่วโมงครึ่ง อุ้ยยังร้อนอยู่เลยอุ้ย โอ้โหยังร้อนอยู่ดีมาก ข้าวดูข้าวโอ้ยข้าวก็ยังร้อน แกงส้มก็ยังร้อน อันนี้ไม่ต้องเอาออกมา แกงส้มเหมือนกัน ร้อน ผ่านนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาดูครับว่า สนใจหรืออยากจะ หามาไว้ใช้ติดครัวติดกระเป๋าเวลาเดินทางนะครับ เพื่อความสะดวก นะในช่วงโควิดอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะไปทานตามร้านได้ เราก็ หาซื้อหาเตรียม มา แล้วก็ใส่ปิ่นโตแบบนี้พกพาไปส่วนตัวนะครับ ของใครของมันไม่ยุ่งเกี่ยวกันช่วงนี้โควิด เราก็ เพื่อความสะดวกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับสำหรับวันนี้ ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ